สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เรามีมือของผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ พร้อมกับคำถามที่เจ้าของมือได้ถามไว้นะ อันดับแรกเลยเราจะมาดูพื้นฐานก่อนนะครับสำหรับมือนี้ ลักษณะมือพื้นฐานเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีการผสมของ ทรง ใบพายนะ แล้วก็ ทรงกรวยร่วมอยู่ด้วยนะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่า พื้นฐานหลักๆจริงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเลย แล้วก็ ตัวของนิ้วนะครับ ที่บานออกกว้างออกในลักษณะนี้ ก็เป็นลักษณะเหมือนใบพายประกอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมของบุคลิกนิสัยก็จะเป็นคนที่ เอ่ออยู่ใน กฎเกณฑ์นะ ในเรื่องของมุมมองความคิดสามารถปรับตัวเข้ากับกฎระเบียบที่มีอยู่ได้นะครับ แล้วก็ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายด้านนะ ชอบทำชอบสร้างนะครับ กิจการหรือกิจกรรมต่างๆขึ้นมา เป็นลักษณะนิสัย แล้วก็ มักจะเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะครับ ไม่หยุดอยู่กับที่ มักจะคิดจะทำอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยนะ เป็นพื้นฐาน แล้วก็ ตัวของนิ้วนะครับ จะเห็นได้ว่านิ้วเนี่ย มีลักษณะเรียวนะครับ เรียวสวยเลย เหมือนเล่มเทียนนะ ในลักษณะนี้จะบอกถึงว่าเป็นคนที่สบายนะครับ ไม่ทำงานหนัก อ่าเรียกได้ว่าเป็นคนที่ชอบบริหารจัดการด้วยความคิดนะครับ ใช้ความคิดมากกว่ามากกว่าการลงมือทำ แล้วก็ ตัวของ นิ้วมือนะครับ ตรงนี้ก็สามารถบอกได้ว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่มีความหวั่นไหวนะ หวั่นไหวใจอ่อน โลเลนะครับ ประกอบอยู่ด้วย
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
แล้วก็จากผิวหลังมือนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีเส้นเลือดอย่างเด่นชัด แล้วก็เส้นเอ็นบนหลังมือเลย แสดงว่ามือนี้นะไม่สามารถทำงานหนักใช้แรงงานได้เลย ไม่เหมาะนะครับ ไม่ใช่ไม่สามารถไม่เหมาะกับงานที่ต้องใช้แรงนะ นะ นอกจากนี้เองนะครับ องศาของนิ้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความห่างทั้งหมดทุกนิ้วเลย บอกถึงนะครับความคิดที่มีอิสระนะครับ ไม่ยึดติด ไม่ยึดติดกับหลักใดๆนะ ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์อะไรนะครับ เป็นคนที่รักอิสระ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของฝ่ามือ สำหรับฝ่ามือนี้นะครับ เมื่อวัดดูนะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนของนิ้วมือกับฝ่ามือนะ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการ ตัดทายก็จะได้บอกว่า พื้นฐานของมือนี้จะเป็นคนที่มีลักษณะของการลงมือปฏิบัติ แล้วก็การคิดเนี่ยที่สมดุลกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมาก คือคิดได้ทำได้ในลักษณะนั้น ต่อไปนะก็คือตัวของนิ้วหัวแม่มือนะครับ สังเกตว่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะมีองศาที่ กางไม่มากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชิด แสดงถึงจิตใจนะที่มีความ หนักแน่นเข้มแข็งสามารถดูแลตัวเองได้นะครับในลักษณะนี้ แล้วก็จะเป็นคนที่นะ ไม่กดดันตัวเองจนเกินไปก็คือ ต้องทำงานให้สำเร็จเขาก็อาจจะค่อยๆทำนะครับ จะไม่ได้บังคับตัวเองว่าต้องเสร็จในวันนี้เวลานี้ก่อนเวลากำหนดเท่าไหร่อะไรแบบนั้น อาจจะทำไปเรื่อยๆให้มันสำเร็จตามเป้าหมายตามเวลาที่กำหนดไว้ ต่อไปก็คือนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยจะเสมอนิ้วนางนะครับ ในมุมนี้ ก็จะเป็นเรื่องของความฉลาดไหวพริบของเจ้าของมือนะครับ ก็ถือว่ามีนะครับ มีเป็นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แล้วก็ ความขยันขันแข็งตรงนี้อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะ โอเค ต่อไปเราจะไปดูส่วนของฝ่ามือด้านในนะครับ ฝ่ามือด้านในเมื่อเราลองมาเทียบนะ ระหว่างเนิน มือซ้ายและมือขวาก็จะเห็นได้ว่า ภาพรวมๆใกล้เคียงกันนะครับ เนินศุกร์ก็เด่นเหมือนกัน เนินจันทร์นะครับ ก็กลางๆเหมือนกัน อังคารสูงก็กลางๆนะครับ อังคารต่ำ ก็กลางๆนะ ไม่เด่นมาก เนินพฤหัสก็กลางๆนะครับ เนินเสาร์ก็กลางๆ เนินอาทิตย์อันนี้ถือว่า มาตรฐานสมบูรณ์นะ เนินพุธก็กลางๆครับ ไม่เด่นมาก เนาะ ซึ่งในความหมายนะครับ เราก็จะบอกให้รู้ไว้ก่อนว่าเนินศุกร์เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของครอบครัวนะ ครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพร่างกาย เนินจันทร์จะเป็นเรื่องของจินตนาการนะครับ ความคิดที่มีรายละเอียด การยอมรับในเหตุแล้วก็ผลนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางไกลได้ เนินอังคารสูงนะครับ จะบอกถึงเรื่องของความขยันขันแข็งความภาคเพียรในการทำงาน เนินอังคารต่ำนะครับ จะบอกถึงเรื่องของการตัดสินใจนะ ความกล้าความกลัวต่างๆ เนินพฤหัสนะครับ เป้าหมายชีวิต การผลักดันพัฒนาชีวิตนะครับ รวมไปถึงการงานด้วยส่วนหนึ่ง เนินเสาร์นะ เงินเงินทองทองหลักทรัพย์การงาน ความสันโดษนะครับ ความสันโดษ ความอดทน ความเอาใจใส่ เนินอาทิตย์นะครับเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภก็คือสิ่งที่จะได้มาจากสภาวะแวดล้อมสังคมภายนอกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง ชื่อเสียงกิตติยศ การยอมรับ ความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนินพุธนะครับ จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของ สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณ การพูด การเจรจาค้าขายนะครับ ก็จะอยู่ที่เนินพุธอ่า สำหรับ จุดต่อไปก็คือเส้นครับ เส้นต่างๆในมือสองมือนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ เส้นชีวิตมือซ้ายมือขวาก็ถือว่าอยู่แนวเดียวกันนะครับ เส้นสมอง ก็ใกล้เคียงกันนะ เส้นใจอ่ะใกล้เคียงกัน ตัวของเส้นวาสนานี่ก็ อ่าอันนี้ไม่ละเอียดพอเนาะ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของ มือแต่ละข้างนะครับ พื้นฐานเลยเส้นชีวิตเนี่ยจะบอกถึงการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตนะว่าเป็นยังไงสบายดีไหมหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรค เส้นสมองจะบอกถึงความคิดการตัดสินใจนะครับ ดีไม่ดีอย่างไร เส้นใจจะเป็นเรื่องของจิตใจนะ เป็นเรื่องของความรักอารมณ์นะครับ แล้วก็เส้นวาสนาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การงานการเงินเป็นหลักเนาะ รวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือฝ่ามือซ้ายนะ เราจะมาเริ่มลงรายละเอียดกัน สำหรับฝ่ามือซ้ายนะครับ สิ่งที่เห็นนะ เนินจันทร์อ่าจุดแรกเนินจันทร์นะครับ อันนี้จะให้เกณฑ์อยู่ที่แปดนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ กลางๆไปทางดี เนินศุกร์นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเด่นพอสมควรอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี เนินอังคารสูง อ่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ อังคารต่ำใช้ได้ เนินพุธนะครับ ใช้ได้ เนินอาทิตย์นี่ถือว่าดี เนินเสาร์ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เนินพฤหัส อ่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ จากเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าในมือซ้ายเนี่ยสามารถบอกว่าสุขภาพความรักความสมบูรณ์นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ความคิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์เหตุและผลของเจ้าของมือนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ความขยันขันแข็งก็ใช้ได้ ความกล้าในการตัดสินใจต่างๆ ก็ใช้ได้นะครับ การตั้งเป้าหมายในชีวิตอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ ความอดทนนะครับ ความอดทน ความเอาใจใส่ อ่าอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของโชคลาภนะของเจ้าของมือนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน แล้วก็เรื่องของสติปัญญาไหวพริบการพูดการเจรจาครับอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ภาพรวมนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ ใช้ได้ไปจนถึงดีนะก็ถือว่าสมบูรณ์ ต่อไปก็คือเส้นในมือนะครับ เส้นในมือเส้นชีวิตจะเห็นนะครับว่าเส้นชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นร่วมกับเส้นสมองนะครับ หรือเกิดจากเส้นสมอง เราก็จะมีลักษณะเป็นเกาะเกิดขึ้นในช่วงต้นนะครับ ลักษณะนี้นะจะบอกถึงสภาวะของการใช้ชีวิตนะในวัยต้นนะครับวัยเด็กไปจนถึงวัยรุ่นนะถึงประมาณนะครับประมาณที่อายุยี่สิบเจ็ดนะครับโดยประมาณ ชีวิตเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรมากระทบอยู่บ่อยๆอยู่เสมอก็เรียกได้ว่าไม่ได้ราบรื่นสุขสบายนะครับ หลังจากนั้นไปก็จะมีความมั่นคงราบรื่นมากขึ้นนะ โดยรวมนะครับเส้นชีวิตเนี่ย ก็จะให้อยู่ที่ เจ็ดนะครับเจ็ด อ่าเนื่องจากมีเกาะเยอะนะ ต่อไปก็คือเส้นสมองนะครับเส้นสมองตอนต้นเนี่ยก็จะมีเกาะอยู่นะ เกาะเกิดขึ้น ลักษณะเส้นสมองเนี่ยก็จะมีความยาวที่พอสมควรนะครับไม่ได้สั้นแต่ก็ไม่ได้ยาวมาก ในลักษณะนี้จะบอกถึงเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดนะครับ อยู่ในรูปแบบของคนที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็ ใส่ใจในรายละเอียดพอสมควรนะครับไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดมากแต่ว่าตัวของเส้นสมองจะเห็นได้ว่ามีเกาะเกิดขึ้นในตอนต้นนะครับตรงนี้ ส่งผลให้เรื่องของความคิดเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยนะก็จะลดทอนลงไป เพราะฉะนั้นเรื่องของเส้นสมองความคิดการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ อ่าให้แปดนะครับ ต่อไปคือเส้นใจสังเกตนะครับว่าเส้นใจจะมีเส้นลากขึ้นมา ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็แตกฝอยเยอะ นอกจากนี้เองยังมีลักษณะเป็นเกาะเกิดขึ้นตลอดเส้นนะครับไม่ได้ชัดเจนไม่ได้คมชัดนะ จะบอกถึงลักษณะของจิตใจนะครับเจ้าของมือได้ว่า เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวคิดมากกังวลนะครับ แล้วก็ มักจะมีเรื่องราวหรือปัญหาเข้ามากระทบอยู่เสมอซึ่งตรงนี้ ก็จะส่งผลให้เรื่องของจิตใจเนี่ย มันมีปัญหามีเรื่องราวเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับสำหรับเส้นใจในมือนี้จะให้อยู่ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปคือเส้นวาสนานะ เส้นวาสนาจะเห็นนะครับว่าเส้นที่ชัดที่สุดเลยคือเส้นที่มาจากเนินจันทร์นะครับในจุดนี้ อ่า เราก็จะมีเส้นบางๆนะครับขึ้นมา หลายเส้นนะ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีเส้นอาทิตย์เข้ามาสัมผัสด้วยนะแต่ว่าเส้นอาทิตย์ก็ไม่ได้ต่อเนื่อง นะครับเส้นพุธเกิดขึ้น อ่าแตกเป็นช่อ ลักษณะนี้ก็จะบอกนะครับได้ว่าเส้นวาสนาในมือนี้ ส่วนหนึ่งนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะต้องทำจะต้องสร้างนะแต่ว่า มันก็มีโอกาสนะครับดีๆเข้ามาอยู่เสมอหาเงินง่ายหาเงินคล่องนะ แล้วก็มีจังหวะที่จะขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับอ่าเส้นในมือที่มันตั้งขึ้นขนานกันตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงจังหวะที่อายุไปถึงอ่ะจะสามารถสร้างรายได้หรือว่าหาเงินได้มากได้ดีนะครับ อ่า แล้วก็ยังมีในส่วนของเส้นนะ ที่มาสัมผัสกับเส้นวาสนาตกช่องหมดเปลืองนะครับ ก็แสดงว่า เจ้าของมือนี้นะ โดยพื้นฐานจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งตามใจตัวเองนะครับ สำหรับเส้นวาสนานะ ก็จะให้อยู่ที่แปดนะครับ ก็จะเห็นครับว่า สำหรับเส้นในมือเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้นะครับ มารวมกับเนินก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้ ค่อนไปทางดีนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูมือซ้ายนะอ๋อมือขวานะครับ มือขวา สำหรับมือขวา เนินนะครับ ก็จะคล้ายๆมือซ้ายอ่าเนินสุขสมบูรณ์ดีนะครับ แม้ว่านะ แม้ว่าจะมีเส้นเข้ามาตัดเยอะหน่อยอ่าในลักษณะนี้ ก็บอกถึงว่าเรื่องของสุขภาพการใช้ชีวิตเนี่ย มันโอเคมันดี แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวเนี่ย จะมีปัญหามีความวุ่นวายเยอะหน่อย ต่อไปก็คือเนินจันทร์ครับ เนินจันทร์นี้ก็กลางๆเนาะ เนินพฤหัสนะครับ อ๋อ เนินพฤหัส ความก้าวหน้านะ เป้าหมายในชีวิตนะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ กลางๆ เนินเสาร์อ่า อันนี้ก็เกือบเต็มนะครับ เป็นคนที่มีความอดทนมานะ อ่า รอคอยจังหวะได้ เอาใส่ เอาใจใส่ในรายละเอียดนะครับ เนินอาทิตย์โชคลาภ อ่า อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เนินอาทิตย์ไม่ยุบ แล้วก็ไม่ได้สูงเกินไป เนินพุธนะครับ ก็กลางๆ เนินอังคารสูงก็กลางๆ เนินอังคารต่ำก็กลางๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเนินในมือนี้อยู่ในเกณฑ์ที่กลางค่อนไปในทางดีนะครับ ต่อมามาดูเส้นชีวิตนะ เส้นชีวิตในมือขวานะครับ ก็ล้อกับมือซ้ายนะ ตอนต้นก็จะมีเกาะเกิดขึ้น เกิดจากเส้นสมอง แสดงว่าเจ้าของมือนี้ก็ยังเป็นคนที่เชื่อนะครับ เชื่อในความคิดตัวเองนะ ใช้ชีวิตตามความเชื่อของตัวเองด้วย ส่วนตัวของเส้นสมองจะเห็นว่าความยาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือนี้เมื่ออายุเยอะขึ้นไปแล้ว เรื่องของความคิดการตัดสินใจมุมมอง ปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยจะดีขึ้นคิดเยอะขึ้นละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะตามวัย ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ อ่าก็จะให้เจ็ดเหมือนมือซ้ายนะ เส้นสมองจะเพิ่มขึ้นนะครับจะเพิ่มขึ้น ให้แปด แปดจุดห้าก็ได้ ดีขึ้น ต่อไปคือเส้นใจนะครับเส้นใจก็จะเห็นนะครับว่าก็ยังมีเกาะในตอนต้นนะครับแล้วก็มีเส้นฝอยเกิดขึ้น ตลอดเส้นนะ ในลักษณะนี้แล้วก็มีเหมือนเกาะเกิดขึ้นนะครับ แสดงถึงจิตใจนะครับ ไม่ว่าในวัยต้นจะเป็นอย่างไรนะ อายุเยอะขึ้นไปแล้วประสบการณ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นไปแล้ว ก็ยังจะเป็นคนที่ใจอ่อน อ่อนไหวง่าย ขี้กังวลอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเส้นใจก็จะให้ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปก็คือ เส้นวาสนาอ่าเส้นวาสนาในมือนะครับ ก็จะเป็นอ่าเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่ามีความคมชัดกว่ามือซ้ายนะ แล้วก็จะมีเส้นวาสนาขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเส้นกามอารมณ์นะ มาตัดผ่านตกช่องหมดเปลืองอ่ะ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะบอกถึงเรื่องของเส้นวาสนาการงานการเงิน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ จะให้แปด แปดเต็มสิบ โดยรวมอ่าโดยรวมนะครับ เส้นในมือก็จะอยู่ที่ประมาณแปด รวมกับเนินไปแล้วก็อยู่ที่ แปด แปดจุดห้า นะครับ ในภาพรวมของมือนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อยู่ในฐานะที่กลางค่อนไปทางดี ต่อไปนะ เราก็จะไปดูคำถามนะครับ ที่เจ้าของมือได้ถามมา สำหรับคำถามนะครับ ก็คือมีเรื่องของการเงินนะ จะได้เงินล้านเมื่อไหร่ จะได้จากการเสี่ยงโชคไหม การงานทำงานด้านไหนจะรวยนะครับ ความรักเป็นอย่างไร จะได้คบกับใครไหมเมื่อไหร่ ลักษณะนิสัยเป็นยังไงอ่าเราก็จะดูนะครับคำถามนี้เราใช้มือตอบได้มีอะไรบ้าง ก็คือเรื่องของการเงินเนาะ เงินจะหาได้เยอะช่วงไหน ช่วงไหนจะหาได้ดี เสี่ยงโชคมีไหม อ่า ก็จะมีสองคำตอบนี้นะครับ แล้วก็ความรักนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ โดยใช้ลายมือตอบก่อน อ่าสำหรับในเรื่องของความรักนะอ่าความรักก่อนเลยนะครับ เรื่องของความรักก็ต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นฐานแรกนะ เส้นคู่นะครับ เส้นเรื่องคู่ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เส้นเรื่องคู่จะเห็นได้ว่านะ มือนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ เพราะว่ามีเส้นเรื่องคู่เข้ามาเยอะนะครับ แสดงว่ามีโอกาสนะครับ ที่คนจะเข้ามาหาเจ้าของมือเองนะมาก ส่วน เขาจะเลือกนะครับ ที่จะมีหรือไม่มีหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเขานะ ก็ต้องบอกนะครับ ภาพรวมเรื่องของความรักในมือนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่จะเข้ามา อ่า เรียกได้ว่าเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ แต่ว่า ตัวของเส้นใจนะครับ เห็นไหมครับ เส้นใจที่เคยบอกไว้ก่อนว่าจิตใจเขาเป็นคนที่อ่อนไหวนะครับ อ่อนไหวมีปัญหาคิดเยอะ คิดมาก พอมีเรื่องอะไรมากระทบเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาได้ง่าย โดยพื้นฐานเรื่องความรักแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า ความรักเนี่ยจะทำให้เจ้าของมือ อ่า มีสภาวะ ของจิตใจที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นพื้นฐานอ่าแต่ว่าคู่ครองคนรักเองนะก็ต้องบอกว่า ไม่ได้มีผลอะไรที่เสียหายรุนแรงนะครับ แต่อาจจะเกิดจากตัวของเจ้าของมือเองมากกว่านะ ซึ่งถ้าเรามาดูนะครับตัดอายุเรื่องความรักในช่วงอายุ ยี่สิบ เป็นยังไงอ่ายี่สิบ เส้นใจก็จะเห็นว่ายังอยู่ในสภาวะของลักษณะเกาะอยู่ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย ก็บอกเลยว่าถึงมีความรักก็จะมีปัญหามีเรื่องเครียดเรื่องกังวลอาจจะคิดมากเกี่ยวกับมุมมองต่างๆของเรื่องของความรักก็ได้นะครับ แล้วก็อายุช่วง ยี่สิบ นะครับถามว่ามีโอกาสมีคู่ได้ไหมก็มีเส้นคู่เข้ามาอยู่แต่ว่า แม้จะมีเข้ามานะครับสังเกตนะครับว่าเส้นชีวิตในช่วงนี้ก็ยังมีเกาะเล็กๆเกิดขึ้นอยู่นะครับ ถึงมีนะครับสภาวะของคู่ก็จะเข้ามา ก็จะสร้างปัญหาให้เกิดความเครียดเกิดขึ้นได้อยู่ดี ในมุมนี้นะ ก็บอกในว่านะครับในช่วง ยี่สิบ หน่อยๆนะ ไปจนถึงเกือบ สามสิบ นั่นแหละ ความรักเนี่ยจะสร้างสภาวะความเครียดหรือว่าความทุกข์ได้ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของมือจะบริหารจัดการยังไงนะ โอเคในมุมมองของความรักนะครับก็บอกได้นะครับว่าความรักเนี่ยพื้นฐานแล้ว อาจจะสร้างความกังวลความเครียดให้กับเจ้าของมือได้ง่ายนะ ต่อไปคือเรื่องของการเงินนะครับ อย่างที่เห็นนะครับการเงินจะเห็นได้ว่ามีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากตรงนี้อ่า พื้นฐานก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมันหนีไม่พ้นเจ้าของมือนะครับที่จะต้องไปรับผิดชอบไปทำ แต่ว่านะโอกาสนะครับที่จะมีงานมีเงินเนี่ยก็จะเข้ามาง่ายๆเรียกได้ว่าเป็นคนที่หาเงินง่ายหาเงินคล่องนะครับแล้วก็ เรื่องของเงินทองนะการงานก็จะมีเข้ามาเยอะ นะครับเพราะว่าเส้นวาสนาเยอะ แล้วก็มีตัวของเส้นอาทิตย์เส้นพุธมาส่งอิทธิพลถึงด้วย อ่า แล้วนะครับในมุมที่ว่าจะหาเงินได้เยอะช่วงไหนจะได้เงินล้านช่วงไหนนะ ถ้าลองมาตัดอายุนะครับ อ่าตัดอายุเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับปัจจุบันอายุอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะครับยี่สิบ ปีก็คือบริเวณนี้ เนี่ยนะครับ ก็อีกประมาณปีสองปีนะจะหาเงินได้เยอะ แต่ก็ต้องบอกหน่อยนะครับว่าสภาวะการเงินที่หาเงินได้เยอะเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวของความวุ่นวายหรืออุปสรรคปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะ จะหาเงินล้านแรกได้เมื่อไหร่นะครับก็สามารถพยากรณ์ได้ว่า ในช่วงอายุที่ประมาณนะครับยี่สิบสองอ่าจริงๆเนี่ยเริ่มหาได้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกว่าไปละ แต่ในช่วงยี่สิบสองนะครับถึงยี่สิบสามก็ได้อยู่ในช่วงเนี้ยที่เริ่มหาเงินได้เยอะเนี่ยก็น่าจะหาได้นะล้านแรก อืม โอเค สำหรับในมุมมองนะครับของลายมือเนาะ ก็ต้องบอกว่า จะบอกได้ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะ เสี่ยงโชคนะครับ จะเป็นอย่างไร สำหรับมุมของการเสี่ยงโชค เรื่องของการเสี่ยงโชคในมือนี้นะครับ เราลองมาดูว่า สำหรับการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็จะต้องดูเส้นโชคใช่ไหมครับ เส้นที่ขึ้นคู่ขนานกันในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในมือนี้นะ ถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาส เป็นพื้นฐานนะครับ ของคนที่นะ ได้อะไรมาได้ง่ายๆ หาเงินง่าย หาเงินคล่อง ก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสเสี่ยงโชคได้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เส้นวาสนาจะเป็นเรื่องของการงานมากกว่านะ เพราะฉะนั้นรายได้ที่ได้นะ ก็จะมาจากการทำงานมากกว่า ชัดเจนกว่านะครับ ต่อไปก็คือ ในคำถามนะ ที่ค้างไว้ในส่วนของ การงานทำด้านไหนดีจะรวยจะเหมาะกับดวงชะตานะครับ แล้วก็ ลักษณะของคู่ครองจะมีลักษณะประมาณไหนเนาะ โอเค ในเรื่องของ งานนะครับ สภาวะการงานจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับงานที่เหมาะสมกับเจ้าชะตานะครับ จากพื้นดวงเนี่ยงานที่ให้คุณนะครับ ก็คืองานที่เกี่ยวกับพฤหัสศุกร์แล้วก็อาทิตย์ แต่ที่สัมพันธ์กับเจ้าตัวก็จะมีดาวจันทร์ด้วย สี่ดวงนี้ ส่วนดวงที่ให้คุณจริงๆนะครับ จะมีพฤหัสนะครับ แล้วก็อาทิตย์กับศุกร์สามจุดนี้ ที่มันจะให้คุณนะ แต่ว่างานที่เกี่ยวพันเยอะๆจริงๆก็คืองานของจันทร์นะ อ่า เดี๋ยวมาสรุปให้เข้าใจนะครับ งานของพฤหัสจะเป็นงานเกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หมอ ทนายกฎหมายต่างๆนะครับ ที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของหลักการวิธีการนะครับ ส่วนในโทนของดาวอาทิตย์นะ สามารถเป็นข้าราชการได้นะ หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะครับ เป็นผู้บริหารก็ได้เช่นกัน ดาวจันทร์นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับงานบริการอาหารขนม อ่า ต่างๆเหล่านี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของความสุขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม สิ่งที่ทำแล้วมีความสุขผ่อนคลาย อ่า อยู่แล้วมีความสุขได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเมื่อมาดูในมือนะครับ สิ่งที่พอจะวิเคราะห์ลงไปได้นะก็คือ เจ้าของมือนี้นะครับสามารถทำงานเป็นเจ้าของกิจการได้เป็นคนบริหารได้นะครับ แล้วก็เรื่องของหลักการต่างๆเนี่ยก็เข้ามาได้นะครับในการดูแลจัดการ วางแผนเนาะ รวมไปถึงนะครับ งานขายอาหารขายขนมเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แนวทางของนะครับของงานที่เหมาะสมคือ หนึ่ง จะต้องเป็นผู้บริหารจัดการหรือเจ้าของกิจการ สอง ก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายการเงินต่างๆ สาม สิ่งที่เกี่ยวพันกับเจ้าของชะตามากที่สุดก็คืออาหารการกินครับก็ใกล้เคียง สี่ ถ้าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเนี่ยอยากให้เน้นในเรื่องของการบริการนะครับการบริการให้ดีอาหารอร่อยแล้วยังต้องมีความสวยงามนะ ความสวยงามของหน้าตาความหรูนะ หรือว่าของที่ดูแพงๆอันเนี้ย จะสร้างรายได้นะครับให้กับเจ้าชะตาได้มากนะ อ่า ต่อไปนะครับก็คือ เรื่องของความรักนะครับว่า เจ้าชะตาเนี้ย จะมีคู่ประมาณไหนนะครับ สำหรับคู่ครองนะเราจะไปดูที่ดาวปัตตนินะครับดาวปัตตนิเองคู่ครองของเจ้าชะตานี้ มีลักษณะของคนดาวเสาร์นะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธ อ้าว สามารถมีได้หลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับช่วงอายุที่ไปถึงเนาะ โทนแรกเลยก็จะเป็นคนที่มีความ อดทนนะครับขยันขันแข็งแล้วก็ อาจจะมีสภาวะของคนขี้ทุกข์อ่าหรือว่าเครียดกังวลได้บ่อยๆ จะมาพร้อมกันนะครับ สอง จะเป็นคนที่ โดดเด่นนะครับโดดเด่นในแง่ของ เป็นคนที่พยายามนะครับ มีฐานะในสังคมอ่ามีฐานะมีหน้าตาในสังคมนะครับแล้วก็ พูดเก่งเจรจาเก่ง แล้วก็อีกหนึ่งลักษณะก็คือจะเป็นคนที่ ดูแลนะเป็นคนที่อ่อนไหวนะอ่อนไหวใจอ่อนดูแลเอาใจใส่ดีในลักษณะนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะช่างพูดช่างเจรจา ค้าขายเก่ง สามารถมีได้ในสี่ลักษณะประมาณนี้นะครับเรื่องของคู่ครองคนรัก ก็ถือได้ว่า กว้างพอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงอายุช่วงวัยอีกทีหนึ่ง โอเคสำหรับมือนี้เนาะ ผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็จะจบบริบูรณ์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น พื้นฐานลายมือต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นรูปมือทรงมือลักษณะมือเส้นเนินนะครับ แล้วก็คำถามที่มี มีถามมารวมไปถึงคำตอบที่ต้องใช้จักรราศีเข้าช่วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ